สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อ้อน ลัคนาพูดแล้ว อ้อน ลัคนาอดีตนางเอกคู่ริวอาทิตย์ ไม่ตกใจหลังเห็นภาพล่าสุด อ้อน ลัคนาอดีตนางเอกคู่ริวอาทิตย์ ไม่ตกใจหลังเห็นภาพล่าสุด เพราะพอรู้มาอยู่บ้างแล้วว่าปัจจุบันเป็นอย่างไร จากกรณีข่าวของอดีตพระเอกดังริวอาทิตย์ ซุปตายุค เก้าสิบ ชีวิตพลิกผันกลายเป็นพ่อค้าตลาดนัด ไร้บ้านไร้ครอบครัว กินนอนข้างถนนอาบน้ำตามปั๊ม มีลูกก็โดนกีดกันไม่ให้เจอหน้า หนำซ้ำยังป่วยเป็นไบโพล่ารักษามานานกว่า สิบ ปี ขณะนี้เพื่อนๆในวงการบันเทิงแห่ให้ความช่วยเหลือกันเพียบ ล่าสุดทางด้านอ้อน ลัคนาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในงานแถลงข่าว การแสดง Disney on Ice Presents Mickey and Friends ถึงอดีตคู่ขวัญยุค เก้าสิบ ของริวอาทิตย์ โดยทางด้านอ้อน ลัคนาได้กล่าวว่า ได้เห็นข่าวพี่ริวค่ะ แต่ก็ไม่เห็นพี่ริวนานเนาะ ก็ได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง แต่ก็รู้สึกดีใจแทนพี่ริวนะ เพราะว่าเขาได้โอกาสจากหลายๆคนในการเข้ามาทำงานในวงการบันเทิง เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วย นาตาลีเดวิดก็พิมพ์หาอ้อนว่าเห็นข่าวพี่ริวไหม คืออ้อนกับนาตาลี แล้วก็พี่ๆ อาร์ เอส ที่เป็นนักร้องผู้หญิง เราจะเจอกันตลอดเพราะเป็นแก๊งคุณแม่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ากับพี่ริวพอเล่นละครจบเราก็แยกย้ายกันไป พอมีข่าวออกมาหลายๆคนก็ถาม แต่ประมาณปีที่แล้วหรืออะไรสักอย่าง เหมือนอ้อนเคยคลิกเข้าไปดู เฟซบุ๊ก พี่ริว แบบเรานึกถึงขึ้นมาว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วเราก็ได้รู้ใน step หนึ่งว่าเขาไปอยู่ต่างจังหวัด ทำโน่นทำนี่ก็เลยไม่รู้สึกว่าตกใจ แบบ level up เพราะว่าเราเห็นมาบ้างแล้วว่าทำอะไรอยู่ แต่เราอาจจะไม่ได้ติดต่อเขาไป ก็ด้วยวันเวลาเนาะไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แค่เข้าไปดู แต่ไม่ได้ feedback ใดๆ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้เข้าไปดู แล้วพอเห็นก็จะรู้สึกว่าพี่ริวเปลี่ยนไปหรือเปล่า แต่ส่วนตัวอ้อนนะ พอโตมาก็รู้สึกว่าคนเรา แต่ละคนมันก็มีชีวิตไม่เหมือนกัน การที่เขาจะไปขายของเก่าหรือขายของอะไรก็ตาม มันก็คืออาชีพ เขาดำรงอาชีพ ซึ่งอ้อนก็ไม่ได้รู้สึกว่านั่นคือคุณตกต่ำหรือสูงขึ้น ก็เลยไม่ได้อะไรขนาดนั้น เอาจริงๆนะอ้อนดีใจแทนพี่ริว น้อยคนนะที่หลุดไปสู่วงจรอีกวงจรหนึ่งในชีวิต ซึ่งไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แต่วันนี้พอเขาได้กลับมาแล้วมีคนหลายๆคนให้โอกาส อ้อนก็รู้สึกว่าพี่ริวน่าจะมีความสุขกับตรงนี้มากๆ แต่สิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือพี่ริวต้องคีปตรงนี้ไว้ดีๆด้วยนะ อันนี้คืออยากจะบอกพี่ริวเหมือนกัน คือณโมเมนต์หนึ่งที่คนช่วยเรา เราก็ต้องรักษาตรงนี้ให้มันอยู่ไปนานๆ แต่ก็ดีใจกับเขา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ